พี่น้องมาเบิ่งอันตัวนี้มันเห็ดอีหยังนี่บ่เคยเห็นเด้อจ้ะ บ่เคยเห็นจักเทื่อ เห็นไหม เห็ดอีหยังนี่พี่น้อง นี่ ผู้ใดฮู้นี่บอกแน่นี่ อ่อนๆได้จ้ะ ดอกเดียวจ้ะ เก็บออกไปเบิ่งจ้ะ โอ้ ขาใหญ่แฮงคักจ้ะ ป๊าด บ่เคยเห็นเด้อจ้ะ ครั้งแรกเลย เห็ดอีหยังบ่นี่ อ่อนอ่อนเด้อจ้ะ นี่จ้ะ งามคัก เบิ่งนะพี่น้อง เบิ่งซอยกันแหน่เด้อจ้ะ เห็ดอีหยังนี่ นี่จ้ะ ดอกใหญ่แฮงจ้ะ อ๋อ เบิ่งนี่ เบิ่งทางด้านหลัง แล้วก็มาเบิ่งทางขาเด้อจ้ะ เอามาเบิ่งทางหน้า นี่ พี่น้องดอกใหญ่แฮงเด้อ แล้วก็อ่อนๆเด้อจ้ะ อืม บ่เคยเห็นเด้อจ้ะ จะถาม Google ก็ถามบ่เป็น เบิ่งให้แหน่เด้อจ้ะ เบิ่งขาเพิ่นใหญ่ใหญ่